ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสร้างบ้านหนีผีกันแต่ตอนนี้ยังไม่มีผีเราต้องรีบสร้างบ้านก่อน
ใช่ใช่เราต้องรีบสร้างบ้านก่อนพี่เล็ก
ฮะ
เราต้องรีบสร้างบ้านเนี่ยเราต้องครอบครอบจุดเกิดเรานะ
ทำไมอ่ะ
เอา พอเวลาเราเกิดไงเราก็จะได้ไม่ ออกไปด้านนอกไงเราจะได้อยู่ในบ้านเลย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค อ๋อคิดว่าให้ครอบครอบขอบขอบสีแดงมันใหญ่กว้างมาก ใครครอบก็บ้าแล้วน่ะ
อืมก็มีคนอาจจะครอบก็ได้ อย่าลืมทางเข้าทางออกด้วยนะ
จ้าจ้า เข้าทางไหนเดียว เข้าทางนี้เลยแล้วกัน อ้าว เอียยา ไปตายซะ
เสาบ้านเดี๋ยวจะทำเสาบ้าน
มันจะมีผีมาจริงๆปะเนี่ย
จริงๆ เดี๋ยวฉันทำหลังคาเองเธอทำอย่างนี้นะแบบทำไปเรื่อยๆเลยอ่ะเธอทำก็ทำเสาด้วย
อืมหนึ่งสองสอง
สามสามเสาอ่ะพี่พี่
อือฮึ
สามเสา
อือฮึอือฮึ
อ่ะ ทำเสาก่อน เดี๋ยวจะทำหลังคาให้แล้วกัน
ได้ได้ได้ ได้หมดเลย วิธีนี้เป็นการสร้างบ้านที่แบบ original มาก
ดูดูของในตัวเรา
ก็เยอะอะเยอะอะ
อืมเยอะก็เยอะเยอะ
มีสวิตช์อะ
ก็สวิตช์เอาไว้เปิดปิดประตูไง
อืม
เดี๋ยวเราเราหาประตูก่อน
เดี๋ยวเรา
ประตูอะประตูเดี๋ยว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 
ก็เนี่ยประตูน่ะ
ไม่ใช่ประตูหมายถึงที่ที่ทำประตูอะเลย
อ๋อ อืมก็ตรงนั้นไง
พี่นะมานับบล็อกให้หน่อยมา
สองประตูแล้วกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็จะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยว สองสามสี่ห้าห้าตรงนี้
หรือจะเอา
นี้อีกแล้วก็ตรงนี้อีกนะ
ทำอะไรของมันวะ
แล้วก็ตรงนี้อีกใช่ไหมตรงนี้
อืม จะเอาประตูบ้านสองอันเหรอ
ตรงนี้อีกแล้วก็ตรงนี่ไงประตูบ้านตรงนี้เลยเจาะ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 ตรงนี้แหละ ประตูบ้านแล้วก็มีเสาบ้านด้วย อืมนี่แหละประตูบ้านพี่เล็กใส่เลย
โอเค
ใส่เลย แล้วก็จะทุบไอ้พวกนี้ด้วย นี่แหละการนับประตูแล้วก็อย่าลืมใส่กระจกด้วย
โอเคเรียบร้อย
เราไม่ต้องปูพื้นหรอกมั้ง
เออมันมันมันจะต้องใช้สวิตช์ในการเปิด โอเค เดี๋ยวเอาใส่สวิตช์ทั้งสองปุ่มแล้ว เอา
พี่ก็เปิดกันสิ เอา
โอ้ยไม่เอาดีกว่า ไม่เอาสวิตช์มันแล้ว
ไม่ไม่ไม่พี่ลิศเปิดเฮียก่อน
โอ้ยแป๊บนึง
เอ้ยไม่ไม่เอาออกทางหน้าต่างก็ได้พี่ลิศมานี่เดี๋ยวยาจัดการเอง ไม่เอ้ยเดี๋ยวอยา
เนี่ยโอเคจบแล้ว เอ้า อะไรเนี่ย อืม นี่เนี่ยย่ามาติดตรงนี้
นะคะ
โอ้ยไม่ใช่เอาเอาจะจะเอาติดด้านบนเหรอ
อืมติดด้านบนนี่เลยง่ายสุดแล้ว
ไม่เห็นง่ายตรงไหนเลย อืม
เตียงเตียง
สร้างเถอะเอาอันนี้ก็ได้
เตียงพี่ลิศเตียง
อืม ไม่ได้อ่ะ
แล้วตั้งแต่จัดคาเฟ่แล้วอะไรให้ลิศ
โอ้ไม่ได้เอาไปเอาไปตั้งดิ
พี่ลิศลองตั้งก่อน ย่ายังไม่ปลดล็อกมันก็ตั้งให้
แหกตาดู
อ่าเดี๋ยวตั้งให้
เอาห่างกันด้วยนะ
เนี่ยย่าก็ได้ชิ้นส่วนเอ้ยมันย่าก็ขึ้นชิ้นส่วน เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวพี่ลิศยังไม่ใส่กระจกเลยใจเย็น อ่ะพี่ลิศพี่หน้าที่ปักไฟแล้วกัน
ทำไมกระจกทำไมกระจกมันกว้างจังเลยอ่ะ
หน้ากระจกอืม
ถ้าเกิดว่าทำอย่างนี้มันติดสมองแน่เลยอ่ะ
อะไรติดสมอง
หลังคา
พี่ลิศใส่กระจกไปเดี๋ยวจะทำหลังคาเอง
เฮ้ย ไม่ชอบกระจกแบบนี้เลยนะ ก็ได้ ก็มันติดขัดอะไร
โต๊ะคราฟตรงนี้เออสวย จะคราฟอะไรได้บ้างคราฟแทบอะไรไม่ได้เลย ตกตกแต่งตกแต่งเออ
อะไร
อ่ะ อ่า อ่า พี่ลิศเนี่ย monster พี่ลิศ
ไหน อ่ะเฮ้ยตกใจหมดเลยว้าย monster บ้า
ข้ามมาข้ามมาข้ามมา
อีหน้าหนังหมาออกไป
เอือตาย
อีอีจังไรส่งมาเกิด อีเป็ด
พี่ลิศ
ชาติชั่ว โอ้ยน่าจะตายแล้วเนี่ย โอ้ยย่าทำไมมันมาหาพี่อย่างเดียวเลยอะ
พี่ลิศก็ออกมาจากประตูสิพี่ใช่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่ใช้ไอ้นี่มันก็ได้เร็วๆพี่ลิศรีบออกมา
แป๊บนึง
เร็วๆอย่าเปิดประตูให้เร็วๆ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 
โอ้ยไม่ต้อง พี่ออกมาทางหน้าต่างแล้ว อ้าวงงเหรอครับงงอะไร งงทำไมครับงงทำไมครับ
เฮ้ยระวัง ย่าไม่โดนเลย
เอา อยู่ดีๆคิดเฉย
ก็โดนพิษไงไง
อืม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 มาสิมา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  อืม
นี่ยังสร้างหลังคาไม่เสร็จเลย
อืม ลิงไข่ <laughs> จุกวะจุกวะ
ไฟ ปักไฟปักไฟปักไฟ
เฮ้ยมันเกิดมาจริงๆด้วยน่ะโอ๊ยทำไมตัวนี้มันปราบยากจังเลยเนี่ย
เลือดตั้งพัน
ละนายแล้วนะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เอาเต็มที่เต็มที่
เต็มที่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 
<laughs> อย่าหนีแล้ว
โทษฐานที่มันทำแบบ ที่เจ็บปวด
มันตายอย่างอุ้ยพี่ลิศมันจะขึ้นหลังคาได้แล้ว ฆ่ามันฆ่ามันอุ้ยโดนพิษอย่าโดนพิษพี่ลิศ พี่ลิศมันจะตายไหม
ใกล้ตายแล้วแหละเลือดหกร้อยเลือดห้าร้อยกว่าแล้วอ่ะ
เอออย่าตาย อย่าผิดละโอ้โอ้พี่ลิศพี่ลิศ
อืม
มานี่สิโฮย ถ้าโดนพิษมันคือเท่ากับตายเลยอะ มันจะตายมันจะตายแล้ว <laughs> เลือดสี่ร้อยเลยเลย จะ
พี่เนี่ยแหละตายแล้วเนี่ย
ตายแหละ อืม
อืม
พี่ดูนะ
อะไรเหรอ
แกจะเล็ง พี่เล็
เล็งมันให้ได้
เล็งมันตรงนี้
ตรงเป้า เป็นตกเป็นเป้าสายตา ไอชาติชั่ว
โอ้ยโอ้ยเยจะตายให้เล็ดเยตายแน่เลยเออเยตาย ไม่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 
พี่ตายเออ
เฮ้ยตายแน่เลย
เออ
เยเชื่อ
เออ
เฮลิสข้ามาข้ามาข้ามาอะไร โอ้ยเยตายแน่เลยลิส
โอ๊ยทำไมตัวหนึ่งมันปราบยากขนาดนี้เนี่ย
จะตายแล้วมันจะตายแล้วไปเร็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 ว
ตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วจะตายจริงๆแล้วไปเลย โอ้ยยังมองไม่เห็น อย่ารีบหนีก่อนแล้วกัน มานี่แกมานี่ พี่ลิศมันจะตายแล้วเลือดนิดเดียวเอง
ชาติชั่วเอาไปกินซะเอาไปกิน
พี่ลิศ
เอาไปกินเย้
โอเค แค่ตัวแรกก็จะเหนื่อยตายหา
ทำไมมันเหนื่อยอะไรขนาดนี้เนี่ย การปราบ monster
เหนื่อยมาก เดี๋ยวฉันทำหลังคาต่อแล้วกัน
monster ชาติโอ้โห ลูกดอก
ไหนเออน่ะลูกดอก แล้วก็อย่า
โอ้ยเดี๋ยวเราจะต้อง เดี๋ยวเราจะต้องรีบนอนแล้วใช่ไหมเนี่ยเพราะ ตอนดึก monster ก็จะเกิดเยอะ มันเกิดบ้านเราเลยเหรอ
ใช่
ฮะ เราคิดถูกคิดผิด มาเออเนี่ยเนี่ยมันมาแล้วเนี่ยมันมาแล้วเนี่ย
ว้ายพี่ลีตัวนี้ปรับยากมาก
รีบนอนเถอะนะย่า
นอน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 เดี๋ยวนี้เลย
ย่าย่าเตียงหรูหราพี่
ไหนอยู่ไหน
นี่อาไปเอาไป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 
เร็ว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 
เอาไปไปไป เอาไปไปไป เดี๋ยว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 แยกกันนอนเดี๋ยวเราตึ้งตั้งตั้งตั้งไปเถอะแล้วก็นอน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 
เร็ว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  โอ้โอ้พี่ฤทธิ์
อะไร
อุ้ยทำไมเป็นเงี้ย
ของพี่มัน โอ้ยเดี๋ยวมันก็เช้า
พี่ฤทธิ์ทำไมบ้านเราเป็นเงี้ย
โอ้ยเออนั่นเลยทำไมมันแหว่งจังเลยอ่ะ
อ๋อมันระเบิดได้
อืมอือหือชักจะอยากจะแบบใส่เดียวแล้ว
อุ้ย
อ้ายไม่นะ เราต้องรีบปราบย่าไปซ่อมแซมบ้านเดี๋ยวพี่ปราบมันให้ โอ้ยไม่น่าไหวอ่ะ
เลือดเท่าไหร่เนี่ยอยากรู้จริง
โอ้ย ย่ามันทำไมมัน
รู้เลือดพันสองโอ้โห
โอ้ยทำไงดีเนี่ยเราใกล้มาเข้ามันไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โหอานากามาซีตาอาอะ ซีตาอาไอ ใช่ อืม
ตายแบบรัวๆตาย
ก็ใช่นะสิอย่าให้มันเห็นตัวเราได้
ไม่มันเห็นไปแล้ว
ทำไมมันดูไม่สะทกสะท้านเลยเลย
พี่ลีดบ้านเราพังแล้ว
เอ้ยใช่ไง บ้านเราพังไปเรียบร้อยแล้ว
เราต้องรีบปรับอีกตัวนี้กัน อย่าตีสุดแรงแล้วพี่ลีดอย่าตีสุดแรงแล้วพี่ลีดเร็วๆช่วยอย่าตีหน่อยสิ อย่าตีมันอยู่อย่าตีมันอยู่พี่ลีดอย่าตีมันอยู่อย่าตีมันอยู่ พี่ลีดมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วมันมันโดนดาบของย่าไปแล้ว
อืมอืม เอานี่ไปกินละ โอ้ย นี่เราหนี monster เตอร์หรืออะไรนะโอ้ยตายละตายละอือเอาไปเอาไปเอาไปกินเอาไปกิน
เอืออย่าตาย
โอ้ยบ้านเราอะ อี monster ชาติชั่ว โอ้ยอี monster มา ขอแล้วนะ อะไรอะไร โอ้ย นิสัยไม่ดีนิสัยเสีย
ตายอีกแล้
อืมหลบก่อนหลบก่อน
ว ลีมันอยู่ในบ้านเราแล้ว
เออไม่นะ
เราทำอะไรมันไม่ได้เลยพี่ลิศ
ใช่สิ
มันจะสามร้อยแล้วพี่ลิศจากพันสองอ่ะ
เดี๋ยวพี่ซ่อมแซมบ้านก่อน
พี่ต้องใช้ดาบพี่ต้องใช้ดาบพี่ต้องใช้ดาบระยะไกลใช้ อันนี้ก็ได้อะ ระยะไกลใช้ธนู
อามากาซีตะอะ <laughs> อามากาซีตะอะก็ท่ามันเหมือนอะ ซ่อมแซมบ้านดีกว่า
ใช้ธนูระยะไกลพี่ลิศ ใช้ธนูเนี่ยแหละว้าย
โอ้ยมันเหมือนอีเป็ดซาลาแมนเดอร์อะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะนี่มันชอบบวาบอะ
Enderman อะนะ
เออนั่นแหละ
พี่ลิศพี่ลิศพี่ลิศมันมา
โอ้ยก็สร้างบ้านอยู่เนี่ย เฮ้ย
พี่ลิศตีมันสุดสุดชีวิตแล้วพี่ลิศมันจะตายแล้ว
สิบห้าแล้ว
ตายแล้วสวยมันตายแล้ว พี่ลิศดูว่าเราแหว่งไงครึ่งหนึ่งเลย เลยอะ
เสียใจบ้านเราแล้วเนี่ย
บ้านเราหรืออะไรเนี่ย
เราต้องสร้างป้อมปราการบ้านเราก่อน
แบ่งไป
เดี๋ยวพี่จะ
อย่าสร้างป้อมปราการดีกว่าพี่สร้างบ้านไปเลย โอเค
ไม่เอาพี่สร้างป้อมปราการก็พี่ซ่อมปะ
อย่าสร้างป้อมปราการสุดใหญ่ๆดีกว่า
สร้างป้อมปราการดีกว่า ได้เลย แต่ว่า
พี่ลิศอะเก็บรายละเอียดบ้านแค่นั้นแหละ
ไม่เอาดีกว่านะเพราะว่าบ้านอะเอ้เพราะว่าไอ้ monster มันเกิดที่บ้านเราฉะนั้นเราจะซุ่มโจมตี ป้อมปราการมันต้อง ป้อมปราการจะไม่ต้องใหญ่มาก เน้นอยู่ได้ก็พอ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้า
ป้อมปราการเราเล็กกว่าบ้านก็ไม่เป็นไร
หก เจ็ดโอเค โอ้ยก็ต้องเล็กกว่าบ้านอยู่มั้ย เสียเวลาต่อบล็อกเนี่ย เออ monster มันจะเกิดที่บ้านเราใช่ปะ
ใช่ นี่คิดผิดมากเลย ก็มันคือจุดเกิดของเรานั่นแหละ
อืมทำไมป้อมปราการใหญ่
มันก็คือจุดเกิดของ monster ด้วย
ใหญ่จังวะ
ไม่ใหญ่มันเล็กกว่าบ้านนั่นแหละ
ก็ต้องเล็กกว่าบ้านไหม พี่เล็กกว่าอีกใหญ่ไหมน่ะ
เนี่ยจะมีชั้นสองด้วยไง
อ๋อพี่พี่มีหลายๆชั้นอ่ะป้อมปราการก็ต้องมีหลายๆชั้นปะ
ห้องประกันเนี่ยประมาณนี้แหละ ไม่อ้วนและไม่ผอมเกินไป
เดี๋ยวเราจะเอาอีกมุมมองนึงแล้วกัน จะได้ต่อบล็อกง่ายขึ้น
ฉันทำสักสามชั้นอะ
ฉันทำหนึ่งพันชั้นดีกว่า พอดีคนขยันอะ
อ่า
ถ้าถ้าเกิดว่าอิฐไม่พอก็ไปแท้บ้านมาได้
<laughs> ใช่ใช่ใช่ อิฐไม่พอเอาไปแทะอ่ะ อิฐไม่พอแทะบ้านเลยฮะ แต่อิฐเราน่าจะไม่พอ เพราะว่าเราสร้างใหญ่มาก
ก็ใช่นะสิ โอ้ยเพียงเตี้ยๆอยู่เลย นั่นป้อมปราการย่าแล้วเนี่ย
ใช่
โอ้โห อย่างใหญ่เลย นั่นป้อมปราการบ้านใครวะเนี่ย
เอา ก็จะต้องไปแทะบ้านไง
เฮ้ยน่าจะแท้บ้านเยอะน่าดูอ่ะ
<laughs> พี่ดูบล็อกในตัวอย่าง สี่ชุด
ไปแท้บ้านมาเหรอนี่ก็ไม่แท้
ไม่ได้แทะเลย
โอ้ยดีจัง
ที่จริงมันมีให้หกชุดอะเจ็ดชุดอะ
โอ้โหพี่มีเยอะกว่าย่าที พี่จะแบบน่าจะอาจจะพอนะเพราะว่าแบบพี่ก็ไม่ได้สร้างใหญ่อะไรมากอะเพราะมันยากอลังการเกิน
ย่าเอาชุดออกไป
หรือว่ามันมันต้ม monster มันเกิดในที่มืดเหรอหรือว่าอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่เกี่ยวเลย
อ๋อมันเกิดบ้านเรา
มันไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่
เราปักไฟ อีตัวระเบิดมาเลย
เออนะ แล้วตัวระเบิดอะแทบจะไม่ไหวเอ้ยแค่ตัวนั้นก็ไม่ไหวแล้วตัวระเบิดมาอีกอะ
ใช่ ตัวระเบิดโหดกว่า ก็ต้องโหดกว่าอยู่แล้วปะ แต่ว่าเราไม่ต้องกลัวอีกแล้วเรามีป้อมปราการ
ที่สุดกะโหลกกะลา
แต่มันมันมันต้องสูตรพิเศษไม่ใช่เหรอมันมันทำไมมันกะโหลกกะลา ขายป้อมปราการตัวเองสิ้นดี ถึงแม้ป้อมปราการฉัน จะไม่ได้ใหญ่เท่าเธอแต่ฉันเน้นอยู่นะเจ๊ไม่เน้นสร้างขี้เกียจสร้าง ไม่ได้ขยันแบบคุณหรอกนะ ป้อมปราการคุณจะสูงหรือว่าอ้วน
เอออ้วนน่าอยู่
หืมอย่างอ้วนนะ <laughs> ดูป้อมปราการพี่ซะก่อน เขาเรียกว่าป้อมปราการ ตะมุตะมิ อืม อ้าว ยาย่าไปแท้ประตูบ้านมาเหรอ
อะไร
ขอประตูบ้านด่วนเลยนี่มันประตูประตูบ้านพี่นะ ขอประตูบ้านหน่อย
อะไรเย่ก็มีอยู่แล้วในตัวย่าสองอัน
อ้าวเหรอ อ้าวแล้วแล้วแล้ว
อันเก่าโดนทำลายละ
เออแล้วฉันจะเอาประตูบ้านไหนเอาหนึ่ง จริงเหรอ
อ่ะพี่อ่ะอ่ะเดี๋ยวย่าเดี๋ยวย่าให้ประตูบ้านอันใหม่ไหม
ไหน
มันมาจากไอเดียย่า เข้าง่ายด้วยเหรอมั้ง ดูนะประตูบ้านอันใหม่
เออ
โอเคไหม
ประตูบ้าน
เนี่ยมันก็เข้าได้
แต่แต่เวลาปิดเป็นเงี้ยเหรอ
ใช่ monster เข้ามาไม่ได้นะแน่พี่ได้ได้โจมตีจากด้านล่างหรือด้านด้านบนด้วยนะ
อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้
ยังไม่ใส่กระจกหรอกย่าจะใส่เป็นบานเลย
จ้าจ้าจ้าไอ้แค่ จ้าจ้าจ้า
ย่าเน้นเน้นทำลายหมายถึง เน้นแบบว่า ต่อสู้อะ ย่าก็เลยสร้างๆใหญ่ๆย่ายังไม่ได้แท้จากไหนเลย
อืม
อี monster มันทำลายอย่างเดียว
เสียใจอะ
ทำไมอ่ะ
อืมก็อยากมีประตูบ้านที่สมประกอบแบบเขาบ้างแค่แค่นี้ก็ยังไม่เต็มร้อยแล้วอะแค่นี้
พี่ลิศ monster บุกแล้ว
monster บุกเหรอ
เออไอสีแดงๆคือ monster บุก
ตัวนี้เป็นตัวสายฟ้าปะ
ตัวระเบิดหรือเปล่า
เอ้ยเตียงเตียง เตียงแย่แย่แท้ไหมอ่ะ
ยังไม่ได้แทะเลย
อ้าวงามไส้อ้าวแล้วทำไงอ่ะเตียงพี่ก็ไม่มีอ่ะ แล้วเราทำไงอ่ะ ให้มีเตียงปะ
ไม่มีเตียงเลย
เราทำไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าดิ
ตายแล้ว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  ไม่รับแขกจะไปไหนก็ไป
รับแขกจ้ารับแขกจะได้ยิง
เฮ้ยย่า ไปแท้เตียงมันให้หน่อย
มันคือตัวอะไรอ่ะตัวระเบิดเหรอ
ไม่ใช่ไม่น่าใช่
มันตัวใหญ่มากพี่ลิศมันตัวใหญ่กว่าป้อมปราการพี่ลิศนะ
อ่า
พี่ลิศเอาดาบพลังงานตีมันดี
อ่าแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปซุ่มซุ่มตีจาก
อย่ายิงธนูให้ เดี๋ยวอย่าไปเอาเตียง
ทำไมมันต้องมาหาพี่ด้วยวะเนี่ย
เอา
หรือว่าพี่สวยเกินไป
ไม่พี่มันเจอพี่ลิศคนแรกไง
เฮ้ย monster บ้า
เดี๋ยวไปแทะให้เตียงอ่ะ
เคเคเคเดี๋ยวพี่แต่พี่ล่อมันให้ แล้วก็แบบ
โอเคไปแทบเตียงหรือไปแทะเตียงเนี่ย ไปแทะเตียงอยู่ อุ้ยเร็วๆอุ้ยพี่ลิศมันมองหายอะ พี่ลิศ ละ
Are you okay? โอเคเอ็มโอเคโอเคโอเคอ่ะทำไมทำไมซุ่มตบตีไม่ได้น่ะ
พี่ลิศเตียงเราหาย
ทำไมอ่ะ
เตียงเราหาย
โดนมันตีไปแล้วเหรอ
อืม
งามไส้แล้วทำไงอ่ะยาคาได้ปะ
ครับไม่ได้ไม่มีฟ้าไม่มีอะไรเลย
ชาติชั่ว อ้าวชิบหาย อ้าวทำไมเลือดมันน้อยจัง
เอาก็มันโดนพี่ลิศตีอะ เลือดแย่ยังมันเยอะอยู่เลย มันเลือดยังไม่ถึงครึ่งเลยพี่ลิศของย่า
อ่ะมันอยู่ไหนน่ะ
มันอยู่ในบ้านแล้วนี่แหละ
อืมหลังที่ ซัมเบิงยูเดอร์ถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา เรื่องห้องซองเงา หลงรักฉันแหละ จังหวะนี้เพลงกัน
อย่าสู้สิบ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 ชีวิต พี่ลิศมันไปหาพี่ลิศแล้วนะ
สงสัยจะหลงรักฉันเท่าแล้ว ถ้าทำลายป้อมปราการแม้แต่ อึกเดียวนั้นฉันจะฆ่าแก อีมอนเตอร์ชั่ว
มันไม่ใช่เออระเบิดนะตัวระเบิด
เป็นไรมากไหม
พี่ลิศนี่ไงมีกับดักหนามอยู่
โอ้ใช่อืมฉันมีไอเดียแล้ว เดี๋ยวเปิดประตูบ้านด้วยกัน
ย่าคิดไอเดียออกแล้ว ไอเดียคือจินตนาการผลงานคือโลกใหม่
เราฉันจะเอา อันนี้แบบ
เนี่ยเราติดไว้รอบบ้านเลยพี่ฤทธิ์
ใช่ไงใช่ไง เราจะติดไว้รอบบ้านเลย
คุณคง
จังหวะนี้ อ่ะทำไมมันไม่มีอ่ะ
เอาก็ยังไม่มีสวิตช์ไม่ไม่ไม่พี่ฤทธิ์พี่ต้องแตะเออไอ
ตกใจหมด
ปุ่มบานนั่นน่ะ
ตกใจหมดเลย ย่าถ้าเราไม่รีบปราบมันตอนเนี้ย เออมันมันก็จะแบบยังไง
มันก็จะมาสองตัว
ใช่ใช่ใช่เฮ้ย
พี่ฤทธิ์มันมา
ตัวระเบิดมาแล้ว
พี่ฤทธิ์ตัวระเบิดมาแล้วชิบหาย
ตายแน่เราเราเราจะต้องจัดการตัวระเบิดก่อน ตัวระเบิดโอ้ยย่ามันจะตาม
พี่ฤทธิ์มันระเบิดปั๊มประกาศย่า
มันก็ระเบิดประกาศพี่
พี่ลิศ เอออย่าตาย ต้องรีบฆ่ามันพี่ลิศต้องรีบฆ่ามัน
ใช่ไงต้องรีบฆ่ามัน มันเลือดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก
เยอะชิบหายเลยพี่ลิศ เลือดมันเยอะอยู่พี่ลิศยิงที่หัวมันจะได้ damage เยอะกว่า
จริงเหรอ
อืม ลองยิงที่หัวมัน ไม่ไม่โดนเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ก็พอดูนะ
โอ้ยกระสุนจะหมดแล้วพี่ลิศกระสุน โหพี่ไม่คิดจะปักไฟป้อมปราการพี่เลยเหรอ
ไม่คิดอะ
เอาอย่าปักไฟแล้วกัน ปักปักปัก
อ่า เฮ้ยเราทำไงดีอะ ถ้าเราต้องรีบจัดการมันขืนต่อไปแบบนี้มันเอาเอามันหายเอา หืมรักหลังแล้วเรา
พี่ลิศมันทำลายป้อมปราการพี่ลิศแล้ว
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาสร้างใหม่ก็ได้
มันมีเลือดเท่าไหร่อยากรู้จังเลย
โอ้ my god
ทำไม
อีชาชั่ว ปากกาฉัน มันทำลายเตียงไม่พอมาทำลายป้อมปราการอีก โอ้ my god ถ้าจะทำอย่างนี้อย่าอย่าให้เหลือชิ้นดีเถอะนะขนาดนี้นะฮะ
มันตัว ใหญ่
ทำลายให้หมดไม่ต้องเหลือสักชิ้นดีขนาดนี้เนี่ย มันมาด้านหลังถ้ามันหายไปมันมันมาอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมันมันมันเลือดน้อยแล้วมันเลือดน้อยแล้วเนี่ย
เริ่มน้อยแล้วพี่ลิศตีมันตีมันสุดชีวิตเลยพี่ลิศเอาให้ตาย
โอ้ยจังหวะนี้เรากำลังปราบ monster อยู่
monster แห่งความชั่วร้ายมังกรยังไม่โหดขนาดนี้เลยนะ
ใช่ มังมังกรยังไม่โหดขนาดนี้เลย
ตายแล้วก็ตายอีกรอบอ่ะเออบอกเลย
มันมันมันมีเลือดเท่าไหร่แล้ววะ
ไม่รู้มันมันถึงครึ่งแล้วนะ เนี่ยอยากรู้มากเลยมันเลือดเท่าไหร่ พี่ก็ยิงธนูไปสิ
มันมีเลือดสี่ร้อยแปดสิบสี่แล้ว
มันมีเลือดเยอะสุดเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ว่าแต่
ฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้ ยังจะมาทำอามากาติซีตาอะอะนากามาตาซีตาอะไอ้
อ้าวพี่ฤทธิ์
เฮยังทำลายป้อมปราการฉันนะฉันไม่ยอมหรอกเนาะ
ไม่ไม่ไม่พี่ฤทธิ์ป้องกันอาการเนี่ยไม่มีชิ้นดีแล้ว
โอ้ยป้อมปราการพี่ต่างหากที่ไม่มีชิ้นดี ดูสิ มันกลายเป็นโบราณสถานไปแล้ว
พี่ฤทธิ์ดูสภาพ ดูสภาพป้อมปราการ
เสียใจเสียใจ ไม่เสียใจจริงๆนะเนี่ย อุตส่าห์ตั้งสร้างมันมันเป็นไรเป็นไรนักหนาไหม
งูมิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์อามากาซี่ตะอะ
รีดฆ่ามอน
เฮ้ยถ้าเราไม่รีบฆ่ามันมันก็จะแบบ
ทำลายมากกว่าเดิมอ่ะเออ
สามารถ ไม่ใช่ทำลายมากกว่าเดิมแล้วสามารถเพิ่มเลือดได้ด้วย เฮ้ย ดาบไม่น่า work เท่าไหร่
พี่รีบยิงตรงหัวมันลุๆๆ
มันเลือดน้อยแล้วย่า
อย่าเอาเรือน้อยที่สุดพี่ฤทธิ์ยิงธนูแล้วจังหวะเนี้ย
ชนะเหรอ
ใช่
ชนะแล้ว
วู้ฮู้
บ๊ายบายนะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย
เอ้ยว่าตัวสุดท้ายแล้วก็ชนะเลยอ่ะ
บ๊ายบายค่ะทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย